พี่น้องหลังจากตัด หญ้าหญ้าเขาสวยเร็วเพื่อที่จะให้ทันได้วัวกิน นะครับ พี่น้อง ทำแบบนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ได้ผลนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูแล หญ้าเนเปียนะครับซึ่งฝนตกเมื่อคืน นะครับผมก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่นะครับเพื่อที่จะเร่งให้เขา เติบโตนะครับทันได้ วัวกินเร็วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับ ครับลักษณะหญ้าที่เราตัด ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ ก็เจ็ดวัน เขาออกมาลักษณะนี้ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยใช้วิธีการ ให้ปุ๋ยเสริมนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยสูตรยูเรีย เข้าไป นะครับสวยทันแน่นอนนะครับพี่น้อง แต่ต้องใส่ช่วงฝนเมื่อคืนตอนเช้าก็ใส่เลยนะครับ ฝนฝนช่วงกลางคืนตอนเช้าก็ใส่เลย เพื่อที่จะให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับ นี่แหละครับผมใส่ ประมาณหนึ่งครุ ครับ ต่อไร่ นี่นะครับยิ่งขนาดนี้ เขาโดนปุ๋ยแล้วสวยนะครับ ช่วงแล้งก็ใส่ได้นะครับแต่ต้องมีน้ำสปริงเกอร์ช่วย หาไม่มีน้ำใส่ปุ๋ยไม่มีประโยชน์นะครับพี่น้อง คอยดูนะครับประมาณ สามวันนะครับมาดู ได้ผลแน่นอนนะครับ ยิ่งปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า มาใส่สุดยอดเลยนะครับ แต่นี่ผม พอดีมีปุ๋ยเหลือจากการใส่นานะครับปุ๋ยยูเรีย นี่แหละครับพี่น้องใส่เสร็จแล้ว ก็ค่อยดูประมาณสองวันนะครับมาดูผลงาน ก็จากช่องสุดาฟาร์มมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ